สวัสดีค่ะทุกคนครูบีนะคะเรืออากาศเอกหญิงจิตราวงอาสาค่ะ ครูบีเป็นนักกายภาพบำบัดค่ะ ปัจจุบันประจำอยู่ที่โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชค่ะ ครูบีเนี่ยมีประสบการณ์การดูแลคนไข้นะคะ มาหลายหมื่นเคสมากกว่า 10 ปี แล้วปัจจุบันนี้นะคะครูบียังได้มีโอกาสดูแลนักกีฬาวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย ครูบีจึงอยากนำเอาความรู้แล้วก็ประสบการณ์ตรงนี้นะคะ มาแก้ไขปัญหาผู้ที่มีปัญหาข้อไหล่ติดค่ะและสำหรับปัจจัยเสี่ยงนะคะ ที่ทำให้เกิดปัญหาข้อไหล่ติดนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ เป็นปัจจัยที่ทุกคนอาจจะมองข้ามไปเลยนะคะ ก็คือการทำงานที่หนักหรือการทำงานที่ใช้แขนของเรามากเกินไป ในระยะเวลานานๆนะคะ อันนี้อาจจะส่งผลถึงกล้ามเนื้อและตัวเส้นเอ็นที่อยู่รอบๆข้อไหล่ของเรานะคะ ให้มีอาการอักเสบนะคะ และอาการเนี่ยอาจจะเป็นๆหายๆนะคะ ซ้ำๆเนี่ยวนกันไป ซึ่งสุดท้ายแล้วค่ะ มันก็จะทำให้เกิดข้อไหล่ติดค่ะและข้อที่2นะคะ โรคประจำตัว ไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะว่าโรคประจำตัวเนี่ยมีผลต่อข้อไหล่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน โรคไทรอยด์นะคะ หรือในบางคนที่มีปัญหาภาวะอ้วนนะคะ ก็จะสามารถทำให้ข้อไหล่เนี่ยของเราเนี่ยมีปัญหาได้เหมือนกันนะคะ และข้อที่3ของเราค่ะ เราจะพูดถึงในกรณีที่ผู้ป่วยเนี่ยนอนติดเตียงนะคะ ซึ่งผู้ป่วยพวกนี้เนี่ยมีการเคลื่อนไหวที่น้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเนี่ยไม่ได้เคลื่อนไหวข้อไหล่เลย อาจจะมีผลต่อกล้ามเนื้อที่ตึงมากๆจนเกินไปนะคะ หรือเส้นเอ็นที่ตึงมากๆจนเกินไป ก็อาจจะเกิดปัญหาข้อไหล่ติดได้เหมือนกันค่ะ และปัจจัยเสี่ยงข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการประสบอุบัติเหตุค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุทางรถ ทางเรือ หรือในบางคนอุบัติเหตุจากการล้ม สะดุดหกล้ม ตกบันได แล้วเอาข้อไหล่เนี่ยหรือหัวไหล่เราเนี่ยลงหรือว่ากระแทกพื้นนะคะ พวกนี้เนี่ยจะเกิดการอักเสบที่บริเวณกล้ามเนื้อและบริเวณเส้นเอ็นนะคะ ซึ่งเมื่อกล้ามเนื้อกับเส้นเอ็นเนี่ยมีอาการอักเสบนะคะ จะทำให้บุคคลเหล่านั้นเนี่ยเคลื่อนไหวข้อไหล่เนี่ยได้น้อย หรืออาจจะส่งผลไปถึงภาวะไหล่ติดได้ค่ะและอาการนะคะของโรคข้อไหล่ติดนะคะครูบีได้รวบรวมมาแล้วเนี่ยทั้งหมด 7 ข้อนะคะ เป็นอาการหรือว่าเป็นลักษณะของกลุ่มอาการนะคะ ที่เราเนี่ยใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ข้อแรกเลยก็คือการเอื้อมหยิบของนะคะ การเอื้อมหยิบของในที่สูงที่เราต้องเอื้อมแบบสุดๆเลยแบบนี้นะคะ เอื้อมสุดๆแบบนี้เลยนะคะ การเอื้อม ยิ่งเอื้อมสูงเท่าไหร่นะคะ ข้อไหล่ของเราเนี่ยจะยิ่งถูกยืด แล้วเราเนี่ยมีปัญหาอยู่แล้ว อาจจะไปกระตุ้นทำให้กล้ามเนื้อหรือว่าเส้นเอ็นของเราเนี่ยอักเสบมากยิ่งขึ้นค่ะ และข้อ2นะคะ การเอื้อมเหมือนกัน แต่จะเป็นการเอื้อมหยิบของทางด้านหลัง ลักษณะท่าทางนี้เนี่ยเห็นบ่อยชัดเลยนะคะ ที่ไหนรู้ไหมคะทุกคน ในรถค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเอาของเนี่ยไว้หลังรถใช่ไหมคะ หรือว่าเบาะหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้วิธีการเอื้อมหยิบจากเบาะหลัง เวลาเราหยิบของเนาะ นอกจากการเอื้อมแล้วเนี่ยเราจะต้องเอี้ยวตัวไปด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้จะถูกยืดมากยิ่งขึ้นนะคะ บางคนเนี่ยเอื้อมไปแล้ว หรือว่าเอี้ยวไปหยิบของแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าแป๊บบริเวณหัวไหล่นะคะ อันนี้แหละค่ะที่เราไปกระตุ้นอาการทำให้กล้ามเนื้อแล้วก็เส้นเอ็นที่อยู่รอบๆหัวไหล่เนี่ยเราปวดหรือว่าบาดเจ็บมากยิ่งขึ้นค่ะ และข้อที่3ของเรานะคะ อันนี้เกิดมากที่สุดเลยในผู้หญิงก็คือการ ติดตะขอชั้นในค่ะทางด้านหลัง ก็คือเราต้องเอื้อมมือหรือว่าไขว้หลังไปทางด้านหลังแบบนี้นะคะ ซึ่งข้อนี้แหละเป็นปัญหามากๆนะคะ ในผู้หญิงก็คือการติดตะขอชั้นในนะคะ ทางด้านหลังค่ะ และข้อถัดไปอาจจะเป็นปัญหาสำหรับคุณผู้ชายนะคะ ที่ชอบล้วงกระเป๋าตลอดเวลา แต่ต้องเป็นกระเป๋ากางเกงนะคะ เพราะว่าการล้วงกระเป๋ากางเกงเนี่ยเข้าไปเนี่ย มันจะมีการที่แขนเราเนี่ยไปด้านหลังเล็กน้อยนะคะ ก็คือยืดไปด้านหลังและระดับหนึ่งยืดไปด้านหลังก่อน เสร็จแล้วค่อยๆเลื่อนมาด้านหน้านะคะ เพราะฉะนั้นท่าที่มันมีการยืดไหล่ไปด้านหลัง หรือว่าเอี้ยวไปด้านหลังเนี่ย มันจะทำให้หัวไหล่เราเนี่ยถูกยืดกล้ามเนื้อถูกยืดนะคะ ก็จะไปกระตุ้นทำให้เกิดอาการอักเสบได้เช่นกันค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่เป็นปัญหามากอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือการสระผมค่ะ การสระผม เราต้องยกแขนขึ้นมานะคะ นอกจากยกแขนขึ้นมาแล้วเนี่ย เรายังต้องขยับมันไปมาอีกนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอาการอีกหนึ่งอาการนะคะ ที่มีปัญหามากๆเช่นกันนะคะ และข้อที่6ของเรานะคะ ก็คือการสวมใส่เสื้อ โดยเฉพาะเสื้อที่ต้องสวมหัวหรือว่ายกขึ้นถอดนะคะ ก็จะมีการทั้งยกแขนขึ้น เอื้อไปด้านหลังอีก ถ้าเป็นเสื้อยืดที่ต้องสวมคอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอาการนะคะ ที่จะส่งผลถึงข้อไหล่ติดนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ คือข้อที่7 ครูบีจะบอกเลยว่าอาจจะเป็นอาการที่รู้สึกว่าคนไข้เนี่ย หรือว่าผู้ที่มีปัญหาไหล่ติดเนี่ย ทนไม่ไหวอาจจะต้องมาโรงพยาบาลนะคะ นั่นก็คือมีอาการปวดร้าวลงแขนค่ะ หรือในกรณีบางคนเนี่ยต้องยกหรือถือน้ำหนักมากๆเนี่ย ยิ่งมีน้ำหนักถ่วงมากเนี่ย มันก็จะยิ่งไปดึงข้อไหล่มากขึ้นนะคะ บางคนอาจจะมีอาการหนักขณะที่แบบว่าปวดร้าวลงมาทั้งแขนเลย อันนี้จะเป็น 7 อาการนะคะ ที่จะบ่งบอกถึงปัญหาข้อไหล่ติดค่ะสำหรับปัญหาข้อไหล่ติดนะคะ ไม่ว่าเราจะยกแขนขึ้น เราก็จะเริ่มรู้สึกปวด หรือว่าเอี้ยว หรือว่าเอื้อมไปด้านหลังนะคะ มักจะมีอาการปวดทุกๆท่าค่ะ วันนี้ครูบีจะมีท่าแนะนำการบริหารข้อไหล่นะคะ ทั้งหมดด้วยกัน 6 ท่าค่ะ มาแนะนำให้ทุกคนนะคะทำตาม ครูบีรับรองค่ะว่าถ้าทำตามท่าที่ครูบีสอนทั้ง 6 ท่าแล้วนะคะ รับรองหายแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นครูบีจะเริ่มจากท่าแรกนะคะ ท่าที่1นะคะ ให้ทุกคนนะคะ เหยียดแขนตรงออกมาด้านหน้านะคะ สังเกตนะคะ นิ้วโป้งเราจะชูขึ้นด้านบนนะคะ ข้อศอกตึงแขนตรงนะคะ เสร็จแล้วค่อยๆยกแขนขึ้นนะคะ ลองพร้อมกัน2ข้างเลยนะคะ ยกแขนขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเริ่มรู้สึกตึงแล้วนะคะ ให้ค้างไว้นะคะ เอาเท่าที่เราได้ก่อนนะ ให้มีแค่อาการรู้สึกตึงนะคะ ไม่เจ็บไปมากกว่าเดิมนะคะ แล้วค่อยๆยกลงช้าๆ นี่นับเป็น 1 ครั้งนะคะ เราจะทำทั้งหมด 10 รอบนะคะ เดี๋ยวเรามาทำตามกันนะคะ เริ่มครั้งที่ 1 นะคะ ยกแขนขึ้นนิ้วโป้งชี้ขึ้นด้านบน แล้วค่อยๆเอาลงด้านล่าง อันนี้คือนับ 1 ช้าๆนะคะ ไม่ใช้แรงเหวี่ยงนะ ค่อยๆยกขึ้นนะคะ ครั้งที่ 2 นิ้วโป้งชี้ขึ้นด้านบนค่ะ ศอกตึงแขนตรงเลย ครั้งที่ 2 ค่อยๆเอาลงช้าๆ แล้วยกขึ้นครั้งที่ 3 นะคะ แขนตรงเลย ยกขึ้น ค้างไว้สักนิดนึงนะคะ แล้วค่อยๆเอาลงช้าๆ ครั้งที่ 3 เนาะ ครั้งที่ 4 ค่ะ ยกแขนขึ้นสูงสุดเลยเท่าที่เราทำได้นะคะ หลักการง่ายๆก็คือนิ้วโป้งชี้ขึ้นด้านบนนะคะ ศอกเหยียดตรงแขนตึงเลย แล้วเอาลง อันนี้ครั้งที่ 4 นะคะ เอาเริ่มครั้งที่ 5 ช้าๆ ค่อยๆขึ้นนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะทุกคน ค่อยๆนะ แล้วก็เอาลงช้าๆ ยกแขนขึ้น ครั้งที่ 6 จะเริ่มรู้สึกว่าเหมือนจะเมื่อยหัวไหล่นะคะ แล้วค่อยๆเอาลงช้าๆ ช้าๆเลยนะ เน้นย้ำว่าให้ทำช้านะคะ เอาขึ้นครั้งที่ 7 ค่ะ นิ้วโป้งชี้ขึ้นเหมือนเดิม แขนตรงนะ แล้วค่อยๆเอาลงช้าๆนะคะ เราจะไม่ใช้แรงเหวี่ยงขึ้นนะคะ ค่อยๆทำนะ ครั้งที่ 8 ค่ะ ยกแขนขึ้น แล้วก็ค่อยๆเอาลงช้าๆเลย ครั้งที่ 9 ค่อยๆเอาแขนขึ้นนะคะ แล้วค่อยๆเอาลงช้าๆ เอาครั้งสุดท้ายนะคะ ค่อยๆยกแขนขึ้นค่ะ ยกแขนขึ้นให้สุดเลย เอาเท่าที่เราไหวนะคะ แล้วค่อยๆเอาลง ช้าๆค่ะ โอเคค่ะ ครบ 10 ครั้งนะคะ ถ้าบริหารข้อไหล่นะคะ ครูบีแนะนำว่าให้ทำ3ครั้งนะคะ 10 ครั้งเนี่ยนับเป็น 1 เซตเนาะ ให้ทำ3เซตนะคะ ถ้าเกิดว่าหลังจากทำแล้วอะค่ะ มีอาการปวด หรือว่ายกไปแล้วเนี่ย รู้สึกว่ามันตึงแค่จุดนี้ แล้วก็เอาแค่จุดนี้นะคะ ไม่ต้องฝืนให้มันปวดหรือว่าไปกระตุ้นอาการปวดมากขึ้นนะคะ ยกไปแค่รู้สึกตึงๆเท่านั้นนะคะ แล้วก็ค้างไว้เล็กน้อยนะคะ ประมาณ 1-2 วิเนาะ แล้วก็ค่อยๆเอาลงช้าๆนะคะ สำหรับท่าที่2ของเรานะคะ เป็นท่าแกว่งแขนค่ะ ท่านี้ค่ะจะช่วยลดอาการปวดนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีอาการปวดมากๆในระยะแรกๆนะคะ ของการมีปัญหาข้อไหล่ติดนะคะ เป็นท่าง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ก็คือเริ่มจากการที่เราอาจจะหาโต๊ะหรือว่าเก้าอี้นะคะ เป็นตัว support เรา หรือว่าเป็นตัวที่เราเนี่ยใช้แขนอีกข้างหนึ่งที่ไม่มีปัญหาค่ะ จับไว้นิดนึงเนาะ คอยกันไว้ไม่ให้เราล้ม หรือว่าตัวเนี่ยโน้มไปข้างหน้ามากเกินไปนะคะ จับเก้าอี้ไว้1มือนะคะ ส่วนเราจะใช้แขนข้างขวานะคะ ซึ่งเราอนุมานเนาะว่าแขนข้างขวาเราเนี่ยมีปัญหาไหล่ติดนะคะ โน้มตัวไปด้านหน้านะคะ ประมาณ 45 องศานะคะ เสร็จแล้วค่อยๆเนี่ยแกว่งแขนเป็นวงกลมนะคะ เป็นวงกลมเนาะ ทำประมาณสัก 10-20 ครั้งนะคะ หรืออาจจะนับค้างไว้เลยประมาณสัก 10-20 วินาทีนะคะ ค่อยๆแกว่งช้าๆ เป็นวงกลมนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยขยับตัวข้อต่อนะคะ ตรงหัวไหล่ที่มีปัญหา แล้วก็ยังเป็นการบริหารตัวหัวไหล่กล้ามเนื้อหัวไหล่ด้วยนะคะ ให้มีความคลายตัวมากขึ้น ถ้าสมมติว่ากล้ามเนื้อหัวไหล่เราเนี่ยคลายตัวมากขึ้น อาการปวดจะลดลงทันทีและอย่างเห็นได้ชัดแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราลองทำดูนะคะ 10-20 วินะคะ โน้มตัวไปด้านหน้าประมาณ 45 องศานะคะ เหยียดแขนไปด้านหน้าเล็กน้อยเนาะ แล้วก็ควงแขนเป็นวงกลมเลย 1 2 ช้าๆนะคะ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ทำแบบนี้นะคะ 3 รอบเช่นเคยนะคะ นับ 10-20 วิเนี่ย นับเป็น 1 เซตนะคะ แล้วทำทั้งหมด 3 เซตนะคะ อันนี้เป็นท่าที่ 2 ของเราค่ะ สำหรับท่าที่ 3 ของเรานะคะ เป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่เหมือนเดิม เพิ่มช่วงการเคลื่อนไหวของหัวไหล่เรานะคะ แล้วก็เป็นการทำให้สะบักเราเนี่ย สะบักด้านหลังของเรานะคะ มีความแข็งแรงมากขึ้นด้วยนะคะ โดยเราจะใช้ผนังด้านหลังของเรานะคะ เป็นตัวฟิกสะบักไว้นะคะ ไม่ให้เคลื่อนหรือว่าให้อยู่ในกับที่นะคะ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยทำท่านี้ได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะ เริ่มแรกนะคะ ให้ตัวเราเนี่ยชิดผนังเลยนะคะ คือพยายามให้หลังของเราอะค่ะ ชิดผนังนะคะ แอนอกไปให้รู้สึกว่า สะบักด้านหลังของเราอะค่ะ แนบกับตัวผนังเลย เสร็จแล้วกางแขนขึ้น กางแขนขึ้นเอาเท่าที่ได้นะคะ เอาเท่าที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีอาการปวด ไม่ได้ไปกระตุ้นอาการปวดมากขึ้นนะคะ เอาแค่รู้สึกตึงๆ กางแขนขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วค่อยๆ คว่ำมือลงแบบนี้ สะบักยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ หงายขึ้น คว่ำลง หงายขึ้น อันนี้นับเป็น1นะคะ ทำ10ครั้งเหมือนเดิมนะคะ คว่ำลง หงายขึ้น พยายามให้สะบักแนบกับกำแพงเลยเนาะ หรือว่าผนังนะคะ คว่ำลง แล้วก็หงายขึ้นนะคะ เริ่มครั้งแรกนะคะ ครั้งที่1ค่ะ ทำพร้อมกันเลยนะ 1 ค่อยๆ ช้าๆ 2 อันนี้จะได้กล้ามเนื้อตรงสะบักด้วยนะ 3 4 5 5แล้ว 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 6 จะเริ่มรู้สึกว่ามันเมื่อยๆตึงๆนิดนึง 7 เน้นย้ำนะคะ ให้ทำช้าๆนะ 8 กางแขนไว้ 9 เอาอีกทีเดียว อีกทีเดียว 10 โอเคค่ะ เริ่มรู้สึกว่าเมื่อยๆนะคะ ตรงหัวไหล่แล้วก็สะบักด้านหลังนะคะ อย่างที่บอกว่าท่านี้ดีมากๆนะคะ เพราะว่าช่วยทั้งกล้ามเนื้อหัวไหล่แล้วก็กล้ามเนื้อสะบักด้านหลังค่ะ สำหรับท่าที่4นะคะ ในการพิชิตปัญหาข้อไหล่ติดนะคะ ท่านี้เนี่ยทุกคนจะรู้จักกันในนามว่าท่าปูไต่นะคะ บางคนอาจจะใช้2นิ้ว 3 นิ้ว หรือว่าบางคนเนี่ยใช้ทั้ง5นิ้วเลยนะคะ ในการไต่ผนังกำแพงนะคะ ท่านี้เนี่ยเป็นท่าง่ายๆนะคะ เหมาะมากๆสำหรับคนที่มีอาการปวดในระยะเริ่มแรกของปัญหาข้อไหล่ติดนะคะ โดยเราจะทำทั้ง2ด้านนะคะ ก็คือทางด้านหน้าก็คือมุมตรงๆแบบนี้กับด้านข้างของเราแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยหันหน้าเราเนาะ หันหน้าเข้ากำแพงนะคะ เสร็จแล้วค่อยๆวางมือลงไปที่กำแพงนะคะ แล้วค่อยๆไต่ตามชื่อท่าเลย ค่อยๆไต่ ไต่ขึ้น ไต่ขึ้น ช้าๆนะคะ ค่อยๆทำ พอเราเริ่มรู้สึกว่ามันตึงและเรายกได้แค่นี้เนาะ ให้ค้างไว้นะคะ ประมาณสัก 1-2 วินาทีนะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆไต่ลง ไต่ขึ้นแล้วต้องไต่ลงด้วยนะทุกคน ค่อยๆขึ้นแบบเดิมนะคะ ช้าๆนะ เน้นย้ำไว้ให้ทำช้าๆนะคะ ค้างไว้ แล้วค่อยๆลง ช้าๆเลย ทำ10ครั้งนะคะ เริ่มทำพร้อมกันนะ ครั้งที่1นะคะ ขึ้น ค้าง แล้วลง ช้าๆ ลงมาเลย ลงมา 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 นับ1เนาะ เอาขึ้น ช้าๆ ค้างไว้หน่อย แล้วค่อยๆลง 2 ช้าๆนะ ครั้งที่3เนาะ ค่อยๆขึ้น ช้าๆเลย เหมือนเดิมนะคะ ค้างไว้ ตึงแล้วค้าง แล้วลง 3แล้ว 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 ค่อยๆนะคะ ท่านี้เนี่ยเป็นท่าที่เซฟแล้วก็ปลอดภัยมากนะ แล้วค่อยๆขึ้น 4 ค้างไว้ เอาลง ลง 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 10 ครั้งนะคะ นับเป็น 1 เซตเนาะ ให้ทำทั้งหมด 3 เซตนะคะ ต่อ 1 วันเนาะ หรือถ้าเกิดว่าใครไม่มีอาการปวด หรือว่าไม่ได้ปวดเพิ่มขึ้นระหว่างทำนะคะ ก็สามารถทำได้อีกรอบนึงคือช่วงเย็นเนาะ หรือว่าช่วงที่ทุกคนมีเวลาว่างนะคะ อันนี้คือด้านหน้านะ ทีนี้ครูบีมีอีกด้านหนึ่งที่จะสาธิตให้ดู นั่นก็คือด้านข้างนะคะ ด้านข้างจะได้กล้ามเนื้อในการกางแขนขึ้นแบบนี้นะ ด้านข้างนะคะ หันข้างเข้าหากำแพงนะ หันข้างนะ เสร็จแล้วค่อยๆไต่ขึ้น สังเกตมือครูบีนะคะ ว่าจะต้องคว่ำมือลงเนาะ ไม่ได้หงายแบบนี้นะ คว่ำลงแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆเอาลง ช้าๆนะ คว่ำมือนะทุกคน ขึ้น เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ค่อยๆเอาลง ช้าๆ ครบ 10 ครั้งแล้วนะคะ อาจจะมีอาการเมื่อยหรือว่าล้าเล็กน้อยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการทำงานของกล้ามเนื้อเป็นการบริหารข้อไหล่เนาะ แต่ว่าให้ทำทั้ง2ด้านเนาะ ก็คือทั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านข้างของเรานะคะ สำหรับท่าที่ 5 นะคะ ท่านี้เนี่ยอาจจะเห็นตามคลิปวิดีโอนะคะ หรือว่า YouTube ทั่วๆไปนะคะ ง่ายๆค่ะ ท่านี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่มช่วงการเคลื่อนไหวนะคะ ของหัวไหล่ แต่ว่าเป็นท่าไขว้หลัง ที่บางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไขว้หลังไม่ได้ หรือถ้าในผู้หญิงเนี่ยก็จะบอกเลยว่ารู้สึกว่าปลดตะขอเสื้อชั้นในไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นปัญหาหนึ่งเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มดูท่าบริหารกันเลยค่ะ แต่ว่าบอกเทคนิคนิดนึงนะคะ วันนี้ครูบีจะใช้เป็นยางแทน แต่ถ้าเกิดว่าที่บ้านเนี่ยใครมีผ้าเช็ดตัวนะคะ ก็สามารถใช้ผ้าเช็ดตัวได้ค่ะ เริ่มนะคะ สมมุติเรามีปัญหาข้อไหล่นะคะ ด้านขวาเหมือนเดิมเนาะ เราจะให้ด้านขวาของเราอยู่ด้านล่าง แบบนี้นะคะ อยู่ด้านล่างเนาะ อยู่ด้านล่าง แล้วมือซ้ายนะคะ เป็นตัวช่วยดึง เป็นตัวช่วยดึงเนาะ ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้เนาะ ค่อยๆเหยียดแขนซ้ายตรง แขนขวาเราจับที่ยางยืดหรือว่าผ้าเช็ดตัวไว้เฉยๆนะคะ แล้วค่อยๆปล่อย สังเกตที่แขนซ้ายนะคะ แขนซ้ายจะเป็นตัวดึงขึ้น ค้างไว้เหมือนเดิม 1-2 วินะคะ แล้วค่อยๆ แขนซ้ายค่อยๆปล่อยลง แขนขวาเราจับไว้เฉยๆนะ อ้าว ดึงขึ้น แขนซ้ายเหยียดขึ้น แล้วค่อยๆลง เหมือนเดิมนะคะ คือเวลาเราดึงขึ้นไปแล้ว เอาแค่เรารู้สึกตึงนะ แค่เรารู้สึกตึงที่แขนขวานะคะ ไม่ให้เจ็บนะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยลง ทำซ้ำไปสัก10ครั้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นท่าง่ายๆอีกท่าหนึ่งนะคะ ที่ครูบีจะแนะนำสำหรับทุกคนที่มีปัญหาข้อไหล่ติด โดยเฉพาะท่าไขว้หลังนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งท่าค่ะ สำหรับท่าสุดท้ายของเรานะคะ จะเป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่ ก็คือเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหัวไหล่นะคะ เริ่มจากการที่เรานะคะ เอามือข้อศอกเรานะคะ แนบข้างลำตัว จับยางยืดของเรานะคะ ให้พอดีกับหัวไหล่นะคะ ไม่ยาวหรือว่าไม่สั้นจนเกินไปนะคะ เสร็จแล้วออกแรงดึงนะคะ ลองดึงทีละด้านดูก่อนก็ได้นะคะ เพื่อลองดูว่าน้ำหนักของยางยืดเนี่ยได้หรือเปล่านะคะลองดูนะคะ เริ่มจากข้างขวาก่อนนะคะ ก็คือดึงยางยืดนะคะ ดึงมือออกไปศอกแนบลำตัวนะคะ ข้างซ้ายอยู่กับที่นะคะ แล้วค้างไว้นะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ แล้วค่อยๆปล่อยยางยืด กลับที่เดิมนะคะ หุบแขนเข้านะคะ แล้วลองทำซ้ำอีกรอบนึงนะคะ ค่อยๆดึงยางยืดนะคะ ข้างขวานะคะ ข้างซ้ายอยู่ที่เดิมเนาะ ดึงไปเลย พอเราเริ่มรู้สึกว่าตึงและดึงไม่ไหวแล้ว ก็ค่อยๆนับนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่อยๆปล่อยค่ะ กลับที่เดิมนะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะ ซ้ำไปทั้งหมด 10 รอบ หรือว่า 10 ครั้งนะคะ เรามาเริ่มครั้งที่ 3 นะคะ ค่อยๆดึงยางนะคะ ดึงยางไปด้านหลังเนาะ แบะอกของเราด้วยนะคะ ไม่ให้หัวไหล่เรางุ้มมาด้านหน้านะ ศอกแนบลำตัวนะคะ เสร็จแล้วนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 การเพิ่มความแข็งแรงเนี่ย เราควรทำ 3 เซตนะคะ ต่อ 1 วันนะคะ จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงเนี่ยของกล้ามเนื้อรอบๆหัวไหล่นะคะ แล้วทำให้คนที่มีปัญหาเนี่ยไหล่มันงุ้มมาด้านหน้าหรือตัวงอนะคะ ทำให้ตรงนี้เนี่ยได้ถูกยืดออก ไหล่เราได้ผายออกด้วย แล้วก็จะเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อไหล่ด้วยนะคะ ยิ่งกล้ามเนื้อแข็งแรงมากเท่าไหร่ ปัญหาอาการไหล่ติดอะค่ะ จะยิ่งบรรเทาแล้วก็หายไปในไม่ช้านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราควรทำท่าบริหารทั้ง 6 ท่านี้ให้ครบตามที่ครูบีสอนนะคะ สำหรับใครที่มีปัญหาไหล่ติดนะคะ ให้ทำท่าตามที่ครูบีแนะนำนะคะ อย่างเป็นประจำ อาการดีขึ้นแน่นอนค่ะ หรือถ้าใครเนี่ยที่มีอาการปวดแบบไหนนะคะ อยากให้ครูบีช่วยแนะนำเนี่ยก็ส่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูบีด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายทุกคน